ขาพลิกเร็ว
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมปอบผลสาวเดือนอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าครับผม วันนี้มาพาพี่น้อง มาไล่ป้ากักด่างกักแหบ้านแหด้วยครับผม
โอ้เอาเรายอมบ่ดีบ่อะไรยอมมาออกมาน่ะ
บรรยากาศ คลองครับผม เป็นคลองเป็นฟังห่วยด้วยครับผมห่วยเนาะ
จากพุ่น
เป็นห่วย
จากพุ่นนะมาพี่ไก่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพี่น้องไล่ป้ามื้อนี้สิหมานบ่ครับผม ลุ้นไปชมด้วยกันเลยครับผม
ประมาณป้าน้ำกันค่ะ
โอ้ยพอกันได้พี่น้องเลย กระดิ่งมาจูไปจ่อกันอยู่ดีแล้วปกติ
อืมตามป้า ไม่มากันหลายคนเด้อค่ะ หลุนมาชมน้ำกัน จะได้อุ้มปลาคอใหญ่ขึ้นบ่ขึ้นหมู่บ้านเนาะ
ไล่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 เถิดแค่แค่คุณเขาตก แค่แค่เขาตกแค่แค่แค่เข้าไปแค่เข้าไปอยู่ใกล้ๆนะโว้ย ไปหลังก็มู จับหลังก้อนมูเถอะลั่นเอาไปที่เอาไปที่ เอาเข้าไปเข้าไป เอาพุ่งสูงเข้าไปโดน
เอ้ยอีลีนี่
ท้ายท้ายทั้งหลังเราท้ายทั้งหลัง
หันหลังมาเบิงหันหลังมาเบิง
ด้านหลังต้น
บ่แมน นอนลงเบิงมุดน้ำ บ่แมน โอ้ปิดด่างแล้วพี่น้อง เอาละ ทั้งพี่ได้พอมาเหยียบที่ล่ะ
โอ้มันต้องโอ้โห
อ้าวปิดด่างเรียบร้อย
ยำตีนเลย
เราหลุนเราชมต้นวานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ มัดไว้เฮ็ดหยังหมดเหรอ
แหมโหรานงานสามมันก้ม ก้มแหมจริงหรือเปล่า ก้มหน่อยนึง
นาน ได้แล้วพี่น้อง
ก็กดตัวนี้ละตั้มเสียเลย
ดำเห็นบ่
มาเลยเห็นบอกว่าอันนึกว่าสิมากูบอกเลยสิ
บอกฮะ
กูมาบัดเวลากูบอกให้ไปก่อนประกัน
แม่นบ่ล่ะ แม่นนะ
แม่นอันนึกละ
แม่น
อันนึกบ่นี่ซื้อนึกคือกันได้ต้องถามมึงเอา เอาต้องถามมึง
ผมก็แม่นเว้ย
เอา เอาถามมึงเอาเอามาซื้อนึกเอาเอาต้องถามมึงเอา
โอ้ยรู้แล้วว่านั่นอ่านได้แล้วค่ะ
น้องพญานึกเนาะ สำเนียงไฟแห้งแท้ว่ะ
คน ได้ปนแล้วพี่น้อง เอาคนละถุงบ่นี่
ใส่ถุงนี่
โอ้ได้ขึ้นมาคือกันพี่น้องทั้งพน ป้าหยังทั้งพน
เด้เด้ต้นนานี่ยัง
ปลาคอบ่ ปลาคอคือกัน
ป้าขึ้นปกบหวาน
น้ำปลาแล้ว
ขึ้นไฟแห่เพิ่นนั่นน่ะ ดุยเลยน่ะ
พูดพูด พูด
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปขึ้นปุ๊บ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 เลย
ไปทางไหนล่ะพอเฒ่าก็ลูกเขยป่ะ
ขึ้นขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้
เบี้ยเลยบ่บาน
เอาเอ้ย
มวยยกหาละบ่
เอ้
มวยยกหาละบ่
หมาน หมานก้อนหมูแล้ว หายถุง อุ่นรุ อ้าวตัวแรกแหกมัน
เอ้ย
รอหลุนพี่น้อง
มันเหนื่อย เอาทางแหขึ้นมาเลยบนถึงพอสามโต้หรอก
อืม
บ่แน่แล้ว
จับเอาโตมันขึ้นมาเลยลุง
ถ้าเบิ่งตัวมันออกไว้จังว่าไง ปลาที่มันใหญ่คือตัวมันออกไปแล้วโอ้หุ่นแล้ว นอกด้านนะ นอก
เอ๊ะหมานอีกแล้ว
ไข่นก
สามตัวแล้วเนาะแม่นบ่
สอง
สองตัวนี้เนาะโอ้หมานพี่น้อง ว่าอย่าว่าอย่าว่าให้แหหมานลงน้ำมาติ โอ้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 เอาดี
โอ้ยติดยังไงเนาะคนกำเหงือก
ๆบ่
กำเหงือกข้อขาดเลยแล้ว ไปจีกินเข่า
หมานหมานแล้วได้ปนแล้วเนาะ อ้าวหอบแหขึ้นมาเลย
เลือดออกมือเว้ย
ตัวใหญ่
กำป้ายเลยผู้เลือดออกมือ
เอาให้ท่านเอาให้ท่านเอาดีๆเดี๋ยวสิเฮีย
เฮียดอกมีแหว่าไหนถูเฮีย
บ่เสียว
ไป
เอาก็นั่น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 
มันอยู่ในมือนั่นละ ไป
ไปใส่ นี่อยู่บนนี้ก็พ่อเรานี่
โคกแล้ว ป้าคือบุญใหญ่เลยเหรอวะ น้ำบุป้าเขาหัว ป้าบุมีหางถึงใหญ่ดี ฮะ
ใส่เราอันนี้มันทางไหนแล้ววะ
เอาอยู่ซื่อจังได๋ตัว
เอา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  เอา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 
เอา
เอาให้ทางออกทางเขาบ่านี่
นี่ดิ
บอกโอ้มาแล้วพี่น้อง มาจากโตแล้ว
สอง
สองแล้ว งาน เอาจริงเนาะมื้อนี้เนาะ นี่
งาน
อ่า
เรียบร้อย
มาแล้วค่ะ อ่าได้มาแล้วพี่น้อง ปุ่มแหขึ้นเลย
ออกห่างๆโก้เจ้าของ
หันหลังมาทั้งผีมันหันหน้าไปฝุ่นเขาไปสิหัวเป็น
ปรากฏที่น้ำดากยังบ่ฮู้เลย
ปลากดปลากด อืมตัวนี้ได้ได้จักหาตัวก็ต้มแซ่บอุ้ยสองตัวก็ต้มแซ่บแล้ว อ้าว เอาขึ้นมาลงเอาขึ้นมา
บ่ได้ดอก
อืม นี่มันตายค่าแหเลยผม ปลากด
มั้งงมต้นโพ
เอาออกกี่เลยลูก นั่นน่ะนั่นน่ะออกมาละ ครับ ไม่สิจัด เดี๋ยวดีๆเด้อ
หอยบอน หอยบอน
อืม ปลากดหาแล้ว ปลดอาวุธบ่นั่น
อย่างเงียบอย่างเงียบ
หมดอาวุธประจำกาย
ใหม่บ่ลูกว้าวผลพี่น้อง
ปลากด
มา
ปลากด
ปลากด
เต็มท้องเลย
โอ้
มนอองตองไข่เต็ม
เหลือง
อืมเหลืองอุยหุย
ปลาตัวนี้ละขึ้น
อืม เดียวอะไรบางนั้นเองหนึ่ง แสบต้มแสบเลยพี่น้องปลากดเด้อค่ะไล่ปลาเลยพี่น้อง เอาด
หมาตัวใดโยนใหม่มาวะ
หวานได้กู
กูเก็บจะนาบ่เห็นใหม่ทอนนี่หมาตัวใดโยนมาวะ
ำโอ้ยเบิ่งเบิ่งไป
ผมไล่พร้อม
ออกจ่อย
<laughs> หูออกจ่อย
ดาวบ่ได้ก็บ่ยากเนาะ
เอาคือมีดบัดนี้ อู้ตัวใหญ่ข้างเด้อนี่
นี่
อยู่หรอบ่
หอบมาเลย
เสร็จแล้ว
ไหนดู
เปิดถุง
ด้วยถุงแดง
เปิดไปละ
เธอมีอีก
ป้าหน่อยเลยนับตั้ม
อ๋อขึ้นมาแล้วพี่น้อง มาดุนน้ำกันมาดุนน้ำกันเนิน
ไหน
ตัวกัน กำลังงาม
มาโล่งของ
โลพานอยู่ อ๋อ ไหน ให้พี่มาพี่ ให้บน
หวานป้าหน่อยติป้าใหญ่สวย
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้บนก่อน
โอ้รุ่นรุ่นนี้จับกันเลยเนาะ
สองตัวโลโอ้สองตัวโลกว่าพี่นี่
โลกว่า
งามๆเลย งานแล้วเอา
มื่นหวีเราเนาะ
โอ้ยใจบุ่มไปเลยแล้ว
เอา
ไฟแตกบุ่มๆไปเลยฝุ่นนะฝุ่น
โอ้ยมันกลับไป
โอ้ได้ฮะ
เชิญมือตำด่างมันอยู่หน้าตัวนี้มีแต่ป้าขึ้นหนีเลยว่าป้าบ่ขึ้นหาเจ้าของ
อ้าว
โอ้ปลาหยังอ่ะปรากฏ อืมดำแล้วพี่น้อง
ตัวนี้อยู่บ่ไฟแตกบึ้ง
ไปตัวนี้
พุดมือ ไป
เอาแม่ตัวหนาน่ะเอา
อยู่ เอาแต่ละพอ
โอ้ย
ดำแล้วดำแล้ว
อยากไปหาอย่าง
เออนั่นดิแตกจวดเอ้า
อืม มึงยังละมา
อย่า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 ไปปลดไปปลดไปปลด
คุณจะได้เกิดทำ
เดี๋ยวผลเศษออกแน่ในปากอ่ะ อ่า โจมมาแล้ว
โอ้ฮะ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 
อย่า อย่า อิว
โอ้ตกหลุมป่า
นี่จะมาหลุดมือ
ตกหลุมมือป่า
โอ้ โห โอ้โหตัวนี้ไงฮะ อืม ไอ้ไอ้มันเหลือมมันเหลือมท้ายไปเลยดอก
สอดเท่าไหร่
เอาเร็วเอาเร็วกดตีนไม้ทั้งพุ่น
ตัวใหญ่หลายตัวใหญ่หลาย
ดูเดือดดูเดือด หนึ่งสองสาม
ไปเร็วนี่
โอเค
ไปแล้วอยู่แหคอมึงสิ
ดูเดือดแห้ง ปลามือนี้ เย้ คุณ ใส่คือกันอู้ หมัน หมันยามแรง
คอให้แตก
แสงอาจสิหย่อนแน่เด้อจ้ะ ให้ปะบู
ยังละพี่อ้าย
มุดแล้วมุดแล้ว ขาบบ่ได้เลยโอ้ สองมือขึ้นมาเลย เยะ ไอ้ยะ จะปลาสองมือ อืม โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไห
ให้โชว์นะ
โอ้ เอ้ยอีหยังล่ะนั่น
ไง
ไห
หมาย
ไหป่า
ป่าใหญ่ด้วยหอแหขึ้นเลยเนาะ
ไห
ถือเครื่องใหม่ถือเครื่องปลา
โอ้ ไหไอ้
โอ้
เออ
หน่อยดิ
โอ้กูวัดจะออก
พี่ฝน พี่อ้าวมั่งพี่
อืมให้หมูน้อยเจ้าก็สั่งให้
ตั้งบ่ต้องใส่ไปทุกอุ้ย
มอไซค์ไปใส่บ่ได้ก็สั่ง
มันใหญ่แห้ง
ของไงของไง
โอ้ โอ้แบกแหมาเลย รอชมรอชม
หาดีนะหำแหตัวตัวใหญ่อยู่
มันถือฟองอีนี้ขึ้นไฟบึบบึบบึบเลย จักไฟออกกับจักไฟเข้า โอ้ ฝ่าแดงมาเลยไหม ล่มมาอีกดินี่
ต้มเล็กเลยไอ้ต้ม
เอาพี่น้องไป
ประมาณสองโลละ
ไปไปทางคุณบ่
สองหรือสาม
หยุด
ขึ้นทึ่ง
ขึ้นเทิงเลยเนาะ ไปขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพี่น้อง
สองโล
ประมาณสอง
สองโลสามเหรอ
ไป
บ่ถึงสาม
มาแล้วโจมขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วครับท่าน
มันสองโลเนี่ย ได้บ่
โอ้โห
สองโล
ว่าแต่บอยู่เนาะอุ้ย
อืม ถึงบ่ติด
โลสอง โลสามผลมั่ง
นี่
โลโลป้ายๆนะ โอ้ แต่ว่ามันอ้วนมันอาจสินักก็ได้อาจสิสองก็ได้ อืม อู้ใหญ่อยู่ นี่เอาเอาเอา เอาถ่ายรูปเนี่ย หนึ่ง ปุ่มเนี่ย เอา หนึ่งสองสาม ยะ เออหมานหมานหมาน ฝนลงเม็ดละพี่น้อง ลมแห้งขนาดเลย
เกียบรุดอีก
ป้ายังโอ้ไหนอีกแล้วค่ะพี่น้องปลากดตัวงามๆเลยจ้ะ ปลากดมีแต่ตัวงามๆ ได้หลายตัว
สองโตเนี่ยได้บ้างนี่
อืม
ยำมะขามเปียกเลย
อ่า ใส่มาอีกแล้ว ปลากดด้วยจ้ะแหมได้สำนีเนาะสี่หาตัวหน่อย ต้มแซ่บๆจ้ะ อืม อยู่ในถุงอันนั้นได้สองตัวละมื้อนี้ ในถุง ในถุงอันนั้นตัวหนึ่ง อ่า ฝนกะสิมาแล้วเด้อพี่น้อง
หมาน แตกใหญ่
ทั้งปลาแกงและทั้งปลาปน หรือด่างแล้วเด้อพี่น้อง กลับบ้านละค่ะ เดี๋ยวมา เบิ่งผลงานของเราเนาะ เดี๋ยวให้บ่ฝนหรือด่างก่อน
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม ผลงานมือนี้พี่น้องหมานมือนี้หมานแห้ง มีแต่ปูเดี๋ยวปลาใหญ่ๆเลยมือนี้ แต่มีใหญ่สุดเอาบ่ได้ปลาตะเพียนอยู่ประมาณสี่โลหรือห้าโลนี่แหละ
โดดออก
โดดข้ามตะข่ายไปเลย
ถามจ้า
เดี๋ยวมืออื่นสิมาตามหลาไหมพี่น้อง เพื่อหมานเพื่อได้ปลาตะเพียนใหญ่ ปลาขาวก็มีเด้อแต่ว่าเอาบ่ได้มือนี้ ไปเดี๋ยวเราพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจเบาฝนสาวเรือนอีสานบ้านนาพาลุยเสมอมา ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าหยอดหัวหน้าค่าย <laughs> สิได้ปลาตะเพียนใหญ่เนาะเอาไปได้ ไปมื้ออื่นค่อยค่อยหากันไหม